สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว เพจกรมอนามัยเจอทัวร์ลงหลังโพสต์ถาม พร้อมไหมใช้ชีวิตแบบล็อกดาวน์อีกครั้ง จากกรณีที่กระทรวงสาธารณสุขส่งชงสบคเตรียมยกระดับ มาตรการควบคุมโควิด -19 โดยจะอิงจากเดือนเมษายน 2563 มีการปิดสถานที่ที่ไม่จำเป็นและงดออกจากเคหสถานโดยไม่จำเป็นทำให้โลกออนไลน์มีการติดแฮชแท็กประยุทธ์ออกไปและล็อกดาวน์ เพื่อวิพากษ์วิจารณ์กรณีดังกล่าวจนติดเป็นอันดับ 1 และ 2 ในทวิตเตอร์ประเทศไทย ล่าสุด Facebook Fanpage อย่างเป็นทางการของ กรมอนามัยได้โพสต์ Facebook ระบุว่า พร้อมไหมใช้ชีวิตแบบล็อกดาวน์อีกครั้งซึ่งโพสต์ดังกล่าวก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนเป็นจำนวนมากและมีการแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปถึง 6,000 ครั้งและมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า 2,300 ความคิดเห็น เช่นเดียวกับรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาค วิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่าเป็นโพสต์ที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยเห็น มาจากหน่วยงานของรัฐ ด้านชาวเน็ต ต่างไปคอมเมนต์ว่าหากจำเป็นเพื่อจะควบคุมสถานการณ์นั้น ประชาชนก็พร้อมจะปฏิบัติตามเพียงแต่ว่ารัฐควรจะมีมาตรการควบคุมที่ดี พร้อมถามถึงมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบไม่ใช่โพสต์เล่นๆแล้วโยนหินถามทางแบบนี้ ขณะที่บางคนก็มองว่า หากประกาศล็อกดาวน์ไปตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาประเทศไทยคงไม่เดินมาถึงจุดนี้ล่าสุด หลังจากเจอทัวร์ลงอย่างหนักเพจกรมอนามัยได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไปแล้ว หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ